ก็มาสวัสดีครับ นี่ก็แนะนำนะครับผมชุดนี้เป็น หลานเจ้าแสนกลนะครับ หลานเจ้าแสนกล นี่จะเป็นแสนกลแดงหล่อเขาริวลั่นนะครับ นี่นะครับ สายแม่จะเป็นมหานครคู่เกิดจุโมงนะครับ อายุก็เข้าเริ่มเข้า2 เดือนละ ชุดนี้เดี๋ยวก็จะเอาลงดินนะครับติดกิ๊บเนี่ยทำไป ประวัตินะฮะ เอาลงดินนะครับผม ใครสนใจก็ ทักได้นะครับ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ เปิดคู่ละ 2,500 รวมส่งนะครับผม ถ้าแรงไปก็ผ่านได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0821648653 นะครับผม ID ไลน์ก็แอดตามเบอร์ได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ